เอาหน่อย เป็นวายทั้งแถวเลยอะ เจ็ดสวย โอ้อีกสองเป็นเก้าโอ้ยไหล มาดีมากๆครับเพื่อนๆ
มี FaceTime ส่งเมลให้ฉัน และแอบแชทกันส่วนตัวสองคน จะห่วงจะรักจะคอยดู
เตือนไว้ก่อนนะครับ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายและไม่ดีนะ ถ้าจะให้ดีต้องมาเล่นกับเว็บเราจ่ายจริงจ่ายแน่นอนนะน้องๆหนูๆไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ ส่วนคนที่อยากรวยก็สมัครได้เลยครับ
โอเคครับเพื่อนๆวันนี้เราก็พาทุกๆท่านมาลุยกับเกม Midas Fortune ค่าย พี จี กันนะครับอยู่กับพี่โทนี่ออสแอดมา เรามาดูอัตราการจ่ายรางวัลก่อนครับสัญลักษณ์ Y แทนทุกสัญลักษณ์ยกเว้น scatter นะครับ ตัวเป็นสุดครับราชาเจ้าหญิงหีบองุ่น รองลงมาจะเป็นตัว แก้วจอก Y นะ A K และ Q ตัวถูกสุดนะสามตัวภาษาอังกฤษ เกมนี้ไม่ใช่แตกจากซ้ายไปขวานะครับก็ต้องมีสัญลักษณ์ที่เหมือนกันห้าตัวขึ้นไปนะอยู่ติดกันถึงจะชนะรางวัลนะครับ รางวัลสีทองสัญลักษณ์สีทองนี่ ก็จะเปลี่ยนเป็น Y นะ แถมมี Y คูณอีกเท่าไหร่ก็จะนับ สัญลักษณ์ Y เป็นด้วยนะครับ ในการแตกแต่ละครั้ง ฟีเจอร์ครับเกมนี้ scatter สามตัวได้แปดรอบหมุนนะ ประมาณหนึ่งตัวก็จะได้ตัวละสองรอบหมุนนะครับโอเคเราลองมาเล่นดูกันนะครับ พี่โทนี่ขอนำมาก่อนเลยครับวันนี้ มานี้นะครับเพื่อนๆไม่มี อืม อันนี้กรอบอย่างเงี้ยจะเปลี่ยนเป็น Y นะ โอ้โห อ่ะ สัญลักษณ์กลายเป็น Y ได้นะอันนี้ก็ยาวๆสวย มา อ่าเป็นไงครับเพื่อนๆ ก็ได้รางวัลระดับเมกะมาเท่านั้นเองนะครับ ไปกันต่อครับผม ฝากกดติดตามกดถูกใจกดแชร์ให้ด้วยนะ สวยๆกันเลยครับคูณห้าแหม มานิดหน่อยนะ ฟอร์มวันนี้ดูดีเลยครับ Midas Fortune อ้าวบอกว่ามาดีก็เงียบเลยเอาหน่อย เป็นวายทั้งแถวเลยอะ เจ็ดสวย โอ้อีกสองเป็นเก้าโอ้ยไหล มาดีมากๆครับเพื่อนๆโอ้โหเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้นะครับว่าเล่นที่ไหนเข้าง่ายแต่ดีแบบนี้นะครับตามได้ที่ คอมเมนต์นะครับผม มา มีโอกาส เปลี่ยนเป็น Y ได้อยู่แล้วสเปรย์ไปเลย รัวๆครับคูณเก้าเอาเรื่องโอ้ยวันนี้มาดีครับมาดีมาดี โอ้แต่ก็จ่ายแค่นี้เองนะ ไม่ถึงกับระดับซุปเปอร์นะ ผมชอบตอนที่แบบมันลงมาติดๆกันแล้วมันจะสเปรย์ เอาปะ มีเว้ยโอกาสอีกตัวเดียว มาไหมมาไหมหืม ยังไม่เยอะ ยังไม่มีอะไร หนักๆ เออสเปรย์ตั้งแถวเลยนั่นแหละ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  อีกหกเจ็ดครับเพื่อนๆมาแบบนี้สุดๆแถมได้ลุ้น scatter ตัวสุดท้ายด้วยมาดิมาดิ โอ้โห ยังไม่เข้านะ scatter ไปกันต่อครับ ก็โอเคสะสมมาได้ขนาดนี้ถือว่าแจ่ม อ้าวหายไปเลย เอามาหน่อย อย่าหายไปนาน หายไปนานๆอย่างนี้โอ้โหดุยับเลยนะ เออนั่นแหละคูณสอง วิองุ่น สี่ตัวก็แตกแล้วนี่นะไม่ต้องถึงห้านะ มาสเปรย์เป็นวายซะ อืม ไม่มีไหลต่อเลยอ๋อวะ รอบนี้คงต้องเข้าแล้วละ มา scatter มามาดิมาดิพี่ยังลุ้นได้อีก ไม่เป็นไร มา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 ดิมาดิ โอ้โห เข้ายากเข้าเย็น เอาหน่อย โอ้ย ไม่ค่อยเท่าไหร่เอาเอาอย่าสั่นอย่าสั่น มีอาการสั่นทันทีครับเกม เกิดอะไรขึ้นเอาแล้วไงเริ่มคิดนาน เริ่มคิดนานไปกันต่อครับ อุ้ย ห้ามีแน่ๆคูณห้ามาก่อน โอ้ยเมื่อไหร่จะเข้าวะฟรีเกมมาสามสิบหมุนดูกันครับ สวยๆมาแบบนี้ เข้าหน่อยเข้าหน่อยเออนี่แหละเข้าเกมจนได้มาแล้วครับเพื่อนๆโอเคเข้ามาดูกันครับผมฟรีเกมรอบนี้ เออเข้าฟรีเกมจนได้นะ เอาสิ เอาสิ นั่นแหละนั่นแหละสเปรย์ไปอืมเต็มเต็มช่อง เอาเรื่อง ยังไม่ได้นะ คูณเจ็ดอยู่ครับตอนนี้ สะสมไหลๆกันไปนี่ไงหีบสมบัติ สิบเข้าไปอีกสวยสวยมา โอเค เบาหน่อยแต่บอกแต่แค่นี้เองนะ เกินไป เอาแบบนี้ละกันเนี่ยแหละคูณสิบหกมาครับ เอาเรื่องแบบนี้ หนักๆไหลๆไหลกันไปคูณยี่สิบสวยๆ เออเนี่ยใช้ได้หน่อยนะ ได้ละรางวัล super mega เลยครับเพื่อนโอ้ย เออมันจ่ายประมาณนี้ถือดีเลย โอเคหมดแล้วโอ้โหน่าจะมาอีกนะ ไม่เป็นไรครับได้ทีนี้ถือว่าแจ่มแล้วครับพอเลยครับวันนี้ พอเลยครับพี่โทนี่พอเลยครับวันนี้ โอเคครับงั้นฝากเพื่อนกดติดตามกดถูกใจกดแชร์ช่องพี่โทนี่ออดแอดให้ด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะลองตามมันดูนะครับถ้าใครอยากแตกดีแบบนี้ลองตามมานะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับลาไปก่อนครับผมวันนี้ ออดแอดลานะครับสวัสดีครับผม